เมื่อก่อนนะครับผมอยู่กับนะอยู่กับพระพระผู้ใหญ่เนี่ยนะอายุมากๆแล้วนะ เวลาเวลาผู้หญิงมาหาเนี่ยบางทีท่านท่านก็เมตตานะ นะเมตตานะครับเนี่ยจับหัวอะไรแบบเนี้ยนะครับนะอะไรแบบเนี้ยเป็นพระผู้ใหญ่อะอายุท่านมากแล้วอะนะคือคือบางทีลูกหลานนะนะนะท่านก็เมตตาลูกหลานนะนะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะนะแต่นั้นในปัจจุบันเนี่ยมันโดนตัวโดนอะไรกันไม่ได้เลยนะครับนิดเดียวก็ไม่ได้เลยนะไอ้แบบนั้นเราไม่ว่านะครับแต่ไอ้แบบประเภท มาแบบประเภทที่เห็นเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับ ผมบอกอยากให้ท่านเนี่ยมาอายุแบบ แบบพระ นะที่ท่านมีปัญหานะ ท่านรู้ไหมคนเนี่ยแค่อายุเจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยนะบางคนหลงแล้วนะ นะกินข้าวก็บอกยังไม่กินนะครับ นะบางคนเนี่ย นะคือลืมแล้วเนี่ยนี่ขนาดเราเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยอายุจะหกสิบเนี่ยบางทีนึกอะไรไม่ออกกันนะนะนึกอะไรไม่ออกแต่บางพระบางนะอย่างเนี้ยฮะ เอาจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกนะว่าเราต้องมองที่เจตนานะครับนะท่านอยู่มาในระดับแบบนี้เนี่ยอายุอีกปีเดียวร้อยอ่ะ ถ้าท่านจะเสียจริงๆท่านเสียมานานแล้วแหละ นะท่านเสียมานานแล้วไม่ใช่มาเสียเอาอีตอนนี้หรอกถ้าจะเสียจริงๆนะ ท่านบวชมาเนี่ยนะทั้งชีวิตเลยนะ ทั้งชีวิตเลยนะ ไปดูพรรษาของท่านใช่น้อยที่ไหนล่ะ เจ็ดสิบหกพรรษา พระระดับนี้นะครับเจ็ดสิบหกพรรษา ถ้าจะไปไล่เลียงกับท่านตอนนี้จะไปเอาความจริงกับท่านตอนนี้ ท่านบอกอะไรดูสิฮะขนาดท่านพูดอะไรเนี่ย นะเรายังคุยสื่อสารกับท่านไม่ได้แล้วจะไปเอาความผิดกับท่านผมก็ยังงงอยู่นะ อะไรกันนี่ครับนี่คุณเล่นอะไรกันนะฮะ คุณกะทำให้ ให้พินาศกันไปเลยเหรอจะเอากันอย่างนั้นเลยเหรอฮะ จะเอากันให้พินาศกันไปเลยเหรอ ท่านโอ้โหนะฮะถ้าบอกว่าเป็นนะเป็นเกจิอายุสี่สิบห้าสิบว่าไปอย่างนะครับ นี่ท่านเก้าสิบเก้านะฮะ บอกตรงๆคนอายุเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่เล่นขี้ก็บุญแล้วครับ คนอายุเก้าสิบเก้าเนี่ยสมองยังดีอะไรยังดีเนี่ยผมบอกว่านี่แน่ ถ้าเป็นเราเราไม่แน่นะครับแปดสิบกว่าบางคนเนี่ยเล่นขี้กันแล้วท่านรู้ไหม แปดสิบกว่าเนี่ยเล่นขี้แล้วนะ นี่ความเป็นจริงนะครับนะมันต้องอยู่ที่ลูกศิษย์ลูกหาต้องดูแลท่าน ต้องเอาใจใส่ท่าน ไม่ใช่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ผมบอกว่าไอ้แบบนี้มันแม่จะไปเอาความผิดกับท่านคุณจะเอายังไงครับ จะสึกท่านเหรอครับ คุณจะเอาถึงขนาดสึกท่านเลยไหมครับ โอ้โหนี่มันมันเล่นกันอย่างนี้แล้วเหรอครับนี่ นี่คุณเอาพระหนุ่มไม่ได้ไปเอาพระแก่อายุเก้าสิบเก้าปีเนี่ยนะครับ อีกนิดเดียวร้อยแล้วครับผมถามว่าท่านอยู่ให้ถึงนะร้อยปีอ่ะ ผมอยากจะเห็นว่านะคนที่คิดอคติกับท่านเนี่ยเอาให้ถึงร้อยปี ผมบอกว่าเก้าสิบเก้าปีเนี่ย คนระดับนี้ไม่เล่นขี้ก็บุญแล้ว ท่านหลงลืมได้แล้วระดับนี้คุยกันแทบไม่รู้เรื่อง บางองค์เจ็ดสิบกว่ากว่า คุยวนไปเวียนมาวนไปเวียนมา นี่ท่านเก้าสิบเก้าแล้วนะครับ คุณจะเอากันให้เละเทะกันไปเลยเหรอครับ จะเอากันขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาแบบจับให้ท่านติดคุกไปเลยไหมครับเอาอย่างนั้นจะได้สะใจคุณ หรือคุณจะเอากันอย่างนั้นฮะเอาพระระดับนี้ไปติดคุกเลยเอาอย่างนั้นไหมครับ โอ้โหดูวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ นะเอาแบบเสียเสียหายหายท่านสร้างความดีมากี่ปี ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตมากี่ปี ท่านไม่เอาตรงนั้นมาดูกันละครับ ท่านช่วยเหลือคนมามากมายแค่ไหน เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานขนาดไหน แค่ที่เป็นอยู่เนี่ย ผมบอกนะครับว่า มัน ตัวของพระที่อยู่ใกล้ๆท่านเนี่ย จริงๆเนี่ยต้อง นะต้องรักษาท่านต้องดูแลท่านเป็นอย่างดี ดูสิครับ นะมีอย่างที่ไหนอะฮะ พระท่านขยับตัวไม่ได้นะครับ ขยับตัวยังลำบากแต่ขนาดประชันชิดให้ท่านไปจับไอ้นู่นไอ้นี่ได้มันมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะครับ มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะคุณคิดดูแล้วกันขนาดท่านจะขยับตัวยังลำบากอะครับ แล้วคุณจะเข้าไปถึงขนาดไปประชิดตัวท่านเนี่ย ทำไมลูกศิษย์ลูกหาไม่ดูล่ะครับ แล้วมีอย่างที่ไหนอะครับนายแบบนี้มันตั้งใจ แล้วมันรู้ แล้วจะทำกันอย่างนี้ตลอดเหรอครับ ผมบอกไอ้ประเภทล่อซื้อแบบเนี้ย ถ้าทำกันอย่างนี้มันก็เละกันไปหมดสิครับอย่างนี้ พระท่านบอกตรงๆนะครับเก้าสิบเก้าปีเนี่ย ผมบอกว่าท่านไม่เล่นขี้ก็บุญแล้วครับ เราเนี่ยนะครับอายุเจ็ดสิบแปดสิบหลงลืมหมดแล้วครับท่านเป็นอัลไซเมอร์ก็รู้อยู่นะครับคุยก็ยังไม่รู้เรื่องเลย แต่ยังจะไปเอาความผิดกับท่าน คุณจะเอาแบบสึกเลยไหมล่ะครับ จะเอาอย่างนั้นเลยล่ะครับ ผมบอกว่าประเด็นนี้จริงๆคุณต้องไม่ใช่ให้คนนู้นคนนี้ไปสอบตรวจสอบท่านคุณต้องเอาคุณหมอเข้าไปหาท่าน เอาคุณหมอเข้าไปดูแลท่าน ท่านอยู่มากี่ปีแล้วครับ ถ้าท่านมีเจตนาเขาบอก ผมเนี่ยเรียนกฎหมายมา อ่านกฎหมายถูก ใครจะเล่นกฎหมายกับผมก็ได้ ผมบอกนะครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย ท่านจะทำกันแบบนี้เลยเหรอครับ จะเอาแบบรายวันแบบนี้เหรอครับ ตั้งป้อมกันเล่นกับพระแบบนี้ ไม่ลดลาวาศอกกันเลยเหรอครับ ท่านเห็นไหมว่า ประเด็นนี้เกิดขึ้น เข้าไปด่าเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ แล้วแถมยังลากไปด่าคณะสงฆ์ ลากไปด่าคนนู้นคนนี้ โดยที่ประเด็นเนี่ยต้องดูที่เจตนา อย่างระดับท่านท่านอยากจะลวนลามไหมล่ะครับ อายุเก้าสิบเก้าปี ผมบอกว่าอายุหกสิบกว่าๆเนี่ยนะครับ อารมณ์ยังหายเลยยังไม่ค่อยมีเลย ของท่านเก้าสิบเก้าปี ทำไมท่านทำกันอย่างนี้ครับ แล้วลูกศิษย์ลูกหาอยู่ไหนครับไม่ไปปกป้องท่านดูแลท่าน งานนี้จริงๆนะครับคุณหมอต้องเข้าไป ต้องไปช่วยเหลือท่าน คุณหมอเข้าไปช่วยเหลือท่าน เข้าไปหาท่านแล้วดูแลท่าน ไม่ใช่เอานักข่าวเข้าไปหาท่าน จริงๆต้องประสานก่อนไม่ใช่ลุยไปแบบนั้นฮะ ถึงจะมีหลักฐานมีอะไรก็แล้วแต่ประสานไปก่อนครับ แล้วก็พูดคุยกันก่อน ไม่ท่านไม่ใช่ว่าลุยเข้าไปแล้วเอาข่าวไปจนเสียหายกันขนาดนี้ แล้วมันแก้อะไรกันได้ครับ เขาก็บอกอยู่ว่าท่านเป็นอัลไซเมอร์ ถ้าท่านอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี สี่สิบ ปีบอกท่านเป็นอัลไซเมอร์ท่านอย่าไปเชื่อ คนอาจจะเป็นได้แต่นี่ เก้าสิบเก้า ปีถ้าบอกว่าท่านเป็นอัลไซเมอร์แล้วท่านยังไม่เชื่อบ้าไปแล้วครับ เก้าสิบเก้า ปีนะครับก็ผมบอกแล้วทำไมเล่นขี้เนี่ย ก็บุญหลายแล้วครับ อะไรของท่านครับทำไมท่านเล่นกันแบบนี้อะครับ เอาแบบให้สึกกันไปเลยเหรอครับเอาแบบให้เสียกันไปเลยลากคณะสงฆ์ลงมาแล้วเล่นกันแบบนี้เหรอเอาแบบตลอดตลอดแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่พระนะพระเถระพระที่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธากันทั้งประเทศ ท่านทำข่าวอย่างนี้ดังใช่แต่มันเสียหายหนักหนาสาหัส เล่นกันแบบนี้แบบหนักเลยนะครับนี่ ถ้าบอกนะครับว่า ว่าท่านอายุสี่สิบห้าสิบ แล้วทำลักษณะอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนะครับ นี่ท่านอายุเก้าสิบเก้าแล้ว แล้วเขาก็บอกด้วยว่าท่านเนี่ยมีโรค เป็นอัลไซเมอร์ ถามว่ายังมีคนไม่เชื่ออีกไหมล่ะ เก้าสิบเก้าปียังมีคนไม่เชื่ออีกไหมล่ะว่าท่านเป็นนั่นน่ะ หรือท่านยังไม่เชื่อ ท่านรู้ไหมว่า คนเราเนี่ยมันมีปัญหาขนาดไหนอย่างไรแต่ละคนแต่ละคนน่ะ ท่านรู้ไหมบางคนเอาปัญหาไปคุยกับพระเนี่ย ผู้หญิงที่เอาปัญหาไปคุยกับพระเนี่ยมีอะไรบ้างท่านรู้ไหม บางทีเอาปัญหาเนี่ย อะไรต่อมีอะไรไปคุยกับท่าน แล้วท่านอายุขนาดนี้แล้วนะครับ ท่านอย่าบอกว่าโอ้ท่านทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วผิด ท่านมีเจตนาท่านทำมานานแล้ว ท่านมาทำทำไมอายุเก้าสิบเก้าปีทำแล้วมันได้อะไร ก็ผมบอกนะครับว่าท่านอายุเก้าสิบเก้าปีนี่อัลไซเมอร์แล้วครับ ขนาดเข้าไปคุยยังคุยกันไม่รู้เรื่องต้องคุยผ่านพระเลขา แล้วจะเอายังไงกับท่านครับผมถามหน่อยว่าคุณจะเอายังไงกับท่านจะสึกเลยหรือเปล่า บอกครับนะไปบอกนะครับว่าจะทำยังไงกับท่าน คุณจะสึกท่านใช่ไหมหรือจะเอายังไง โอ้โหเล่นกันนี่เอาข่าวแบบ นั้นผมบอกนะครับว่าจะเอากันแบบทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละครับนี่มันหลายวันครับ ไอ้ที่ผ่านมาก็ว่ากันไปนะครับ เราก็เห็นนะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดครับ แต่ลักษณะอย่างนี้ผมบอกว่าท่านเป็นพระระดับพระเกจิที่มีคนเลื่อมใสศรัทธาท่านเยอะ เกิดอะไรขึ้นคุณไปประสานก่อนดีไหมครับ ประสานพูดคุยก่อนครับ เอาพระ ฝ่ายปกครองไปนั่งพูดคุยกับท่านเอาคุณหมอไปนั่งพูดคุยกับท่าน ไม่ใช่ทำกันอย่างนี้นะครับ ไอ้ทำกันอย่างนี้มันเสียหายนะ คนเชื่อคนที่เลื่อมใสศรัทธาเขาเยอะแยะนะครับ ท่านเห็นไหมว่าคนเลื่อมใสศรัทธามีน้อยสักเมื่อไหร่ล่ะ ก็ผมบอกแล้วนะครับว่า คนอายุเก้าสิบกว่า เกือบร้อยแล้วต้องดูแลท่านอย่างใกล้ชิด ลูกศิษย์ลูกหาปล่อยท่านไม่ได้ คนอายุเก้าสิบกว่ากินข้าวแล้วบอกไม่ได้กิน ทำอะไรก็หลงหลงลืมลืมแล้ว นะคุณเล่นกันอย่างนี้เล่นกันแรงนะครับ คุณจะเอาหลักฐานแบบนี้นะครับ นะบอกว่าชัดแล้วอย่างนี้ชัดแล้วต้องสึก อย่างนี้ชัดแล้วพาเสียอย่างนี้ละพาชัดแล้วพาไม่ดีคุณเอากันอย่างนี้เหรอครับ นั่นผมบอกนะครับว่าตรงนี้เนี่ย ไม่สบายใจผมคนหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกไม่สบายใจในฐานะสื่อมวลชนคนหนึ่ง ผมอยู่วงการพระมานานผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันมา แล้วหนังสือพิมพ์รายวันที่ผมอยู่ก็เคยมีนะเคยมีเรื่องนี้แหละ ก็เรื่องพระนี่แหละ แต่ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิด ตรงไหนไม่ดี ผมบอกว่าทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดี วงการพระเอาคนธรรมดามาเป็นพระลูกหลานชาวบ้านมาเป็นพระ ยังไงก็ต้องมีไม่ดี อะไรไม่ดีเนื้อร้ายก็ตัดทิ้งไป นิ้วไหนเสียตัดทิ้ง ไม่ใช่ว่าคุณโอ้โหมาเหมารวม ตีลูกละนาด เอาแบบนี้กันแทบทุกวันก็ตายสิครับเล่นกันจนศาสนาเสียหายคณะสงฆ์เสียหาย ทำไมคุณไม่ไปประสานก่อนครับ คุณเข้าไปประสานก่อนดีครับเรื่องแบบเนี้ย ท่านรู้ไหม คนอายุน้อยเนี่ยเขายังต้องมีคนอนุบาลมีคนดูแลเวลาจะไปสอบถามเวลาจะไปสอบปากคำท่านก็เหมือนคนอายุน้อยเหมือนกันนะครับเก้าสิบเก้าปีนี่เหลือน้อยแล้ว แล้วความจำอะไรอะไรต่างๆมันไปหมดแล้วอะครับ แล้วท่านยังจะนะลุยกันไปแบบนี้ไปสาถามท่านอย่างนี้เอากันแบบโอ้โห ผมบอกว่าท่านเป็นผู้ก่อการร้ายเหรอครับ ท่านเป็นคนเลวเลวร้ายในสังคมเหรอครับท่านบวชมายาวนานถึงขนาดเจ็ดสิบกว่าพรรษาเนี่ย เก้าสิบเก้าปีอยู่ในเพศบรรพชิตมาเก้าสิบเก้าปี พรรษาเจ็ดสิบหก แต่ท่านเล่นกันแบบนี้นะครับ เล่นกันเอาตายเล่นกันเอาแรง เล่นเอาลากไปถึงคณะสงฆ์เสียหายหมด ถึงขนาดบอกว่าดูขนาดพระเกจิระดับดังๆยังมีพฤติกรรมอย่างนี้ นี่มันอะไรกันครับ คุณเล่นอะไรกันครับ ผมไม่ได้คิดว่ามีคนจ้องทำลายศาสนา แต่นี่คุณเอากันหนักหน่วงเหมือน โอ้ไอประเด็นอย่างนี้ผมบอกนะครับ ฉี่เขากินมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วไปดูคลิปในต่างประเทศก็มีกินฉี่นั่นแหละ มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลบางบุคคลเขาเชื่ออย่างนั้น ความเชื่อก็ว่ากันไปตามเชื่อที่ครับ ท่านรู้ไหมว่านะท่านเคยเห็นพระธุดงค์ไหม พระธุดงค์เนี่ยท่านบอกท่านอยู่ในป่าเวลาไม่มีน้ำ ก็ต้องดื่มฉี่ ท่านไม่รู้เลยครับว่ามันจริงๆแล้วมันต้องประคองชีวิตให้อยู่ได้ ผมเคยสัมภาษณ์พระเกจิผมเคยสัมภาษณ์พระธุดงค์ บางทีต้องกินฉี่ โอ้คุณสุดยอดนะ สุดยอด นะผมไม่แดกให้คุณดูหรอก นี่ไอ้ไอ้ไอ้คำแบบนี้นะครับผมบอกนะ เอาเข้าจริงๆคนพวกเนี้ย ที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นปกติผมบล็อกหมด ถ้าเป็นปกติผมบล็อกหมดไอ้พวกเนี้ย เพราะไอ้นี่มันมุมลบ เวลาคุณตายคุณอย่าให้พระไปสวดคุณนะ เวลาคุณตายคุณสั่งญาติพี่น้องคุณไว้ บอกว่าพระไม่ดีอย่าไปสวดให้ ไอ้คนพวกนี้นะครับผมบอกนะครับ มันชักจะเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆนี่วันนี้ผมให้อิสระในการที่จะแสดงความคิดเห็นผมบอกแล้วรายการผมห้ามอยู่สามอย่าง ห้ามนะห้ามหมิ่น สามสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามอย่างนี้คุณเข้ามาดูถูกเหยียดหยาม ผมบอกแล้วผมก็ไม่คบด้วย เราอยู่ได้ด้วยสามสถาบันหลักคือชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ นั้นคุณถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณทำพฤติกรรมไม่ดีเข้ามาแล้วเข้ามาด่าคณะสงฆ์เข้ามาด่าศาสนาผมบอกไอ้นี่ไอ้พวกไม่หวังดี คุณไม่แยกแยะแล้วครับ ทุกสังคมมีคนดีคนไม่ดีมันปะปนกันอยู่ แยกแยะหน่อยสิครับ อย่าอย่ามาแสดงความคิดเห็นแบบมั่วแบบนี้ พฤติกรรมมั่วๆเนี่ยผมไม่ต้องการครับ อย่ามาบอกว่าพิธีกรคนพูดแดกฉี่ได้ไหม อึ่งผมยังไม่กินเลย ของแปลกๆผมยังไม่กินเลย แต่ถามว่าคนกินเขามีไม่ใช่ไม่มี คนเป็นโรคที่เขาเชื่อ เขากินแล้วเขาหายมันมีเกิดขึ้นอยู่ แต่ไอ้ที่บ้าบ้าบอบอที่ไปนะที่มีนะบิดาอะไรต่างๆไอ้นั่นมันบ้าบอ จะไปเอาแบบนั้นมาเทียบกับท่านไม่ได้หรอกมันคนละเรื่อง ไอ้คุณไปเห็นนั่นน่ะ ไอ้นั่นคนเขาสติไม่ดีบ้าบ้าบอบอ แต่นี่ท่านไม่เคยสอนในเรื่องบ้าบ้าบอๆนะครับ ท่านอายุเก้าสิบเก้าปีลูกศิษย์ลูกหาท่านเต็มบ้านเต็มเมือง คนศรัทธาท่านเยอะแยะมากมาย ผมบอกว่าในประเด็นนี้เนี่ย ท่านต้องไปประสานกับเจ้าหน้าที่ อย่างน้อยเรามีเอกสารหลักฐาน ไปประสานกับเจ้าหน้าที่ ให้เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบ ถ้าเป็นเรื่องจริงอายุเก้าสิบเก้าปี ชวนหมอไปด้วย เอาหมอท่านไปด้วย คุณอยู่ๆคุณจะไปทำข่าวกันเอิกกันเลิก ไอ้แบบนี้มันเสื่อมเสียต่อศาสนา ไอ้ประเด็นนี้ไม่ใช่กาโตะนะครับ คุณจะเอาประเด็นเปรียบเทียบนะตรงนู้นตรงนี้มาว่ากัน คุณเข้าไปนะคุณเอาเอกสารหลักฐานไปคุยกับเจ้าคณะปกครอง แล้วคุยกับท่าน ไปสืบเสาะก่อนว่าท่านเป็นปกติไหม ท่านมีโรคภัยอะไรบ้างที่อยู่ในตัวท่านนั่นนะ แล้วก็พาชวนหมอไปด้วย ให้หมอก็ดูและวินิจฉัย ว่าท่านเนี่ยมีโรคหลงหลงลืมลืมอัลไซเมอร์ไหม ไม่ใช่ว่านะอยู่อยู่แล้วเอามาประโคมข่าวกันเออกันเลิกแบบนี้ แล้วอะไรครับคุณใช้ความนึกคิดอะไรกันนะครับสื่อเดี๋ยวนี้ ผมเนี่ยเป็นสื่อมาตลอดผมอยู่กับสื่อมา ผมอยู่หนังสือพิมพ์มาสิบหกปี คุณเล่นข่าวกันแบบนี้มันเละนะครับ คุณอย่าคิดว่าข่าวสงฆ์ขายได้ ข่าวพระขายได้ คุณได้ยอดไลค์คุณได้ยอดแชร์คุณได้ยอดโฆษณา แต่ความเสียหายมันใหญ่หลวง คุณเล่นกันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเด็กเขาจะคิดยังไง ลูกหลานคุณจะคิดยังไง คุณจะไม่ให้เขาเข้าวัดไม่ให้เขาทำบุญกับพระแล้วหรือ เราอยู่มากันเนี่ยนะครับ เราบอกนะครับว่าเราอยู่ด้วยสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านทำไมจะคิดว่าจะต้องทำลาย ทำแล้วมันได้อะไรอะครับ แล้วคุณประโคมข่าวกันใหญ่โตผมถามว่าข่าวใหญ่โตหน้าประโคมเนี่ยมีอยู่เยอะเลย